สวัสดีปีเก่าครับ
สวัสดีปี
ปีเก่าครับ
ปีหน้าคือปีพศอะไรครับ
พศ2558
2558 ปีฝรั่งรู้ไหมครับ ปีอะไรครับ
ฝรั่ง
2015
2015 นะครับ วันนี้เป็นวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขณะนี้เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ ก็พอดีพวกเรานะครับพร้อมเด็กๆนะฮะมาจุด โคมนะครับเรียกว่ายี่เป็งนะฮะโคมยี่เป็งนะครับที่หาดบางเบิดนะครับนี่ครับมีใครบ้างเอ่ยมีน้องเอิร์ฟมีใครอีกครับชื่ออะไรบ้างพูดมา
โฟกัสครับ
โฟกัส
เจดครับ
เจด
กายครับ
แล้วก็SunitJo นะครับSunitJo นะครับโอ้โหตอนนี้กำลังได้ที่แล้วนะควันกำลังนะครับ เริ่มจะลอยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ ลองส่งขึ้นไปสักดวงก่อนนะฮะพอดี วันนี้อันนี้เซิร์ฟก่อนนะครับก่อนส่งท้ายปีเก่านะครับ เดี๋ยวช่วงอีก สักประมาณใกล้ๆเที่ยงคืนเขาดาวจริงๆนะครับ เวลาเที่ยงคืนตรง 0.00 นาฬิกานะครับเป็นวันใหม่ของปีใหม่นะครับSunitJo ก็จะ มาจุดอีกรอบนึงนะฮะช่วงนี้ก็เดี๋ยวลองปล่อยขึ้นไปดูก่อนนะครับไหนลอง
ปล่อยเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ลองปล่อยนี่
ไปก่อนไปก่อนขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไปเลยปล่อยไกล
ปล่อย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 
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปแล้วครับ
เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยไปดูอะไรของเราดิ เงียบเลยอ่ะ
เฮ้ยเลเซอร์อยู่ไหน
เราอยู่ห้องนี้
ไปแล้วครับ
เขาไม่ใหญ่เรือปะ
ที่นี่หาดบางเบิดนะครับเนี่ยขึ้นไปแล้วครับ
เรามาแรกๆเรา เดินข้ามไป แม่ที่มันเดินได้ดังมีนัดอ่ะ
ระเบิดระเบิดระวังนะเว้ยระเบิด ไปขอนะไป
ดูนะ
เดี๋ยวเราไปขอให้
ขอสองลูกก็พอ
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ก็ มีทั้ง ลูกค้าจากรีสอร์ทต่างๆนะฮะที่เข้ามาท่องเที่ยวที่หาดบางเบิดนะครับ ก็ได้ออกมาสนุกสนานกันนะครับ ที่บริเวณหาดบางเบิดนะครับ ถึงว่าปีนี้จะเงียบเหงานะครับ แต่ว่าก็ยัง มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมหาดบางเบิดอยู่ เช่นเคยนะครับ ก็รีสอร์ทต่างๆ ก็ยังเต็มอยู่นะฮะ แต่มันถึงขนาดล้นไปหลายวันนะครับ เพราะว่า ช่วงปีนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็คือคลื่นลมแรงนะฮะดำน้ำไม่ได้นะครับ ก็ อย่างนักท่องเที่ยวก็มาบ้างนะฮะแต่ก็ นี่ครับสนุกสนานกันพอสมควรนะฮะ ครับSunitJo นะครับ
ห่วงว่าเองเลย ปล่อยไปเลย
แต่ไว้เฉยมัน
ครับชนพี่เขา
โอ้ยกูถึงมือดูไปตึกเอาเจ้าที่หาย
โอเคนะครับSunitJoนะครับ หาดบางเบิดครับ